อู้แมงวัน เปิดกล้องก็แมงวันมาเลยจ้ะ สบายดีจ้าทุกคนเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้จะมากิน เนื้อย่างอีกแล้วเมนูเดิมๆ เป็นเมนูโปรดแซ่บๆจ้าพี่น้อง รู้สึกกล้องมันจะรวมๆนะ เดี๋ยวให้ดูก่อนเนาะไอ้ยะแมงวันมีมันอ่ะ มีหน่อไม้ต้มจ้ะของเมื่อวานจ้ะต้มเมื่อคืน จืดเรียบร้อย มีถั่วมีมะแตไอมีแตงแล้วก็มี ถั่วผักยาวจ้ะพี่น้อง นี่น้ำปลาแดกเอาไว้จ้ำด้วยจ้ะ แล้วก็แจ่วเพียเนี่ย ข้าวเหนียวมาเป็นถาด โอเคจ้า เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนเนาะ ข้าวสิ สบายดีจ้า มามากินข้าวเช้าด้วยจ้าพี่น้อง มันก็บ่เช้าแล้วแหละสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงสิบสองโมงแล้วแหละตอนเนี้ย แต่เราก็ต้องกิน ช่วงเช้า อาหารเช้าของเรา หน้าดำคำเขียดมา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  กินเนื้อย่างนี่แหละ น้ำตกเนื้อจ้ะพี่น้อง นี่มีหลายอย่าง มีข้าวเหนียว อะไรกัน หลานยังบ่กล้าออกกล้องเด้อพี่น้อง เพิ่นยังบ่พร้อมเพิ่นว่า พร้อมแล้วค่อยออก อืมเป็นวันเขียว ไวบ่มันนี่ ตะวันมานี่ลูก <laughs> พอลูกมันกินแล้วจ้ะ อืมไม่ไม่ไม่ เอามันออกไป เอามันออกไปที ไม่ไหวแล้ว ขี้เพี้ยเนี่ย แมงวันตอมจ้ะพี่น้อง อืม อืม ไปละ มาเด้อ มาเด้อเด้อทุกคน ใครที่ยังไม่ได้กินข้าวค่ะเด้อ กินริมกำแพงตามเคย มีต้มยำจ้ะ ร้านเพิ่นกินต้มยำนำ ตายแบบแมงวันร้ายเลยเหรอ จบคลิปอยู่ว่าเหมือน
พิลึกดอก
อืม ย่างแบบตำรา เขาลืมฉีดยากันยุงก่อนเนาะ
อืม
ก็เอามากินข้าว
ยุงลาย
อืม ขออนุญาตเอาไว้ข้างล่าง น้ำปลาแดกฮะ ไปจำกันทำไม
ไม่
ทำไมต้มเนี่ย อืม เบิ่งเบิ่งแมงวันเขียวด้วยไม่ไหวแล้วจ้ะ ต้องมาตามปลาแดกต่อ ตามปลาแดกต่อ
ปลาแดกตัวนี้จ้ะ
แต่มันมากิน อืมว่า อืม
โย คือร้ายแท้ บ่ไหวบ่ไหว
ตัวอื่นก็สัวไปแล้วเหลือแต่ตัวเขียวนี่แหละใหญ่ๆแหละ น้ำปลาแดกจับจับ
อืม หมดสองแล้ว
เก้าอย่างยังไม่ยัง
หืม
เก้าอัน
อิหยังข้าวเหนียว หมดแล้วเด้
อ๋อห่อที่สองอ่ะ
อืม
เป็นไงเรากินข้าวสายกินข้าวมื้อสองมื้อเอง
กล้อง มาเด้อ แซ่บแล้วพี่น้อง
เนื้อย่าง
แซ่บ
อืม แล้วเอา เป็นยัง
ให้กิน
มะระก็ขม เจียวก็ขม เข้ากันเข้ากัน อืม
จำน้ำปลาแดกด้วย
งานบ้านก็อย่างนี้แหละ
สำหรับคลิปนี้ต้องลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามจ้า มากินข้าวกับหลานสาวแซ่บๆสบายดี